นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆ อย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องอาถรรพ์ อาจารย์คมครับ ก็จะเอาเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ไลฟ์สด ผมก็จะเอาวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังที่ผมมีอยู่ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ เพราะว่าเก็บสะสมมานาน แล้วก็เก็บมาเป็นพันๆชิ้นครับ บอกไม่ถูกครับว่า วัตถุมงคลต่างๆ หรือเครื่องรางของขลังที่เก็บมา สมัยก่อนมันก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวครับ แล้วแต่ทุกท่านจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันครับ ของแท้ก็มีแล้วก็ ไม่รู้ว่าบางอย่างอาจจะเป็นแท้หรือไม่แท้ก็ว่ากันไปครับ ท่านผู้ชมที่ได้เห็นนี่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ย ผมก็เก็บมานานแล้วครับ เก็บมาเป็นสิบปีนะครับผม ก็สั่งสมมามีเพื่อนให้มาครับ แต่แท้ไม่แท้ ผมไม่แน่ใจครับ ก็เอามาให้รับชมรับฟังกันครับ อยู่ตรงหน้านี้ผมนี้เนี่ย เป็นพระนะครับ ในตำนานของเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในห้าของพระเบญจภาคีนะครับผม ถือว่าเป็นสุดยอดของพระเครื่องนะครับ ก็เป็นตำนานเล่ามาเซียนพระก็เคยเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้นะครับ พระที่อยู่ต่อหน้าท่านทุกคนเนี่ยก็คือจะเป็น พระร่วงนะครับ ยืนประทานพร หลังรางปืน ของสวรรคโลกครับผม ก็บอกได้เลยครับว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นพระร่วงรางปืนนะครับผม พระร่วงรางปืน ชื่อสั้นๆง่ายๆนะครับ เป็นอันดับแรกของพระร่วงประทานพรนะครับ หลังรางปืนสวรรคโลกครับ ถือว่าเป็น สุดยอดนะครับ แห่งพระ จักรพรรดินะครับผม เป็นพระเนื้อ เนื้อชินนะครับ ตามตำนานบอกไว้ว่านะครับ ขุดพบในกุนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับผม เป็นพระศิลปะนะครับ ในยุคของเขมรนะครับอ่าเป็นของยุคเขมรนะครับ เขมรยุคนั้นก็อาจจะเป็นนะครับ ยุคบายนนะครับ อายุประมาณ เจ็ดร้อย ปีนะครับ เจ็ดร้อย ปี มีลักษณะเป็นพระนะครับ ยืนประทานพรนะครับ ยืนอยู่แล้วก็ประทานพรนะครับ ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ สูงประมาณ แปด เซนติเมตร โดยประมาณนะครับ แปด เซนติเมตร อันนี้อาจจะเป็นของที่พิมพ์เลียนแบบและก็ปลุกเสกมานะครับ สูงนะครับ แปด เซนติเมตร และกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สันนิษฐานว่าพระนี้เป็นพวกนะครับ เป็นพวกขอมนะครับ ที่ได้สร้างไว้ในสมัยที่เข้ามาเรืองอำนาจในยุคสุโขทัยนะครับ ขอมนี่ต้องบอกตรงว่าขอมหรืออีกทางหนึ่งก็คือเขมรนะครับ พวกนี้เขาจะมีอักขระโบราณ และก็มีคาถาอาคมในยุคนั้นรุ่งเรืองมากครับ ในอารยธรรมบางเรื่องของขอมเขมรนี่ถือว่าสุดยอดครับผม เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ฮะ พระร่วงรางปืนนะครับ ก็เป็นอารยธรรมของขอมนะครับ แต่รูปพระเนี่ยปางประทานพรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคือเหมือนขอมโบราณนะครับ เป็นขอมโบราณเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะพิมพ์ก็คือพิมพ์เลียนแบบนะครับ อาจจะไม่ใช่ของแท้ เพราะว่ารางปืนชัดเจนมากนะครับเนี่ยเป็นรางปืน เชื่อว่าใครพกติดตัวไว้ก็คือจะเกิดอำนาจวาสนาบารมีครับ มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ หากมีติดตัวไว้ ก็คือเป็นพุทธคุณมีครอบคลุมแล้วครับ ก็เป็นความเชื่อ ผมถามเซียนพระหลายๆคนเขาก็บอกว่ามันหายากครับ เพราะว่ามันอายุเจ็ดร้อยปี เจ็ดร้อยปีขุดพบเนี่ย ก็มีคนมาเช่าไปอะไรไป ถ้าเป็นเบญจภาคีเนี่ยก็จะมีราคาสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางความเชื่อนะครับ คือพระร่วงเอกลักษณ์ของพระร่วงรางปืนเนี่ย คือด้านหลังขององค์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นร่องลึกยาวนะครับ เป็นร่องลึกยาวนะครับ ตามองค์ตามลักษณะนี้แหละครับ ซึ่งที่มาคำว่ารางปืนล่ะครับ ซึ่งที่มาคำว่ารางปืน ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงจัดนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงจัดนะครับ บางองค์ก็แดงออกลูกว่านะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว แก่ชินก็มีนะครับผม แต่พบน้อยมากนะครับ และลักษณะต้องมีสนิมไขขาวปกคลุมตัว ตัวองค์พระนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะเหมือนอย่างนี้ครับสนิมไขขาว ก็คือปกคลุมตรงอัว คือก็เป็นลักษณะเด่นนะครับของพระร่วงรางปืน แต่อย่างว่ามันเป็นความเชื่อนะครับ มันเป็นความเชื่อนะครับ จากการขุดพบพระร่วง หลังรางปืนในคราวนั้นนะครับ ต่อมาต่อมาเนี่ยบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลายเนี่ยก็จำแนกพิมพ์ทรงไว้ถึงห้าพิมพ์ทรงด้วยกันครับ คือหนึ่ง พิมพ์ใหญ่ฐานสูงนะครับพิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับแล้วก็พิมพ์แก้มปะนะครับ พิมพ์เล็กครับผม ตัวนี้พิมพ์หน้าหนุ่มนะฮะ พิมพ์หน้าหนุ่ม นะครับมันก็จะมีหน้าหนุ่ม หน้าหนุ่มแล้วก็พิมพ์เล็กครับตัวนี้ คืออาจจะเป็นของเลียนแบบอะไรประมาณนี้เขาก็มาปลุกเสกแล้วผมก็ได้จากเพื่อนมานะครับ ก็เพื่อนก็บอกว่าคือหนึ่งมันเหมาะกับผมอ่ามันเหมาะกับผม มันเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ การขุดค้นพบเนี่ย เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ ทางกรมศิลปากรเนี่ยได้มีคำสั่งให้เข้าไปบูรณะนะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วัดวาอารามในยุคเก่าๆนะครับ ซึ่งชำรุดผุพังนะครับทั่วประเทศ วัดศรีนะครับวัดศรีรัตน มหาธาตุเนี่ยจังหวัดสุโขทัย ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่กรมศิลปากรเข้าไปบูรณะนะครับ เหตุการณ์บูรณะครั้งนั้นยาวมากครับ ยาวถึงสองปีนะครับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ในเดือนมีนาคมนะครับในเดือนมีนาคม เวลาประมาณตีสามนี่ก็ได้มีคนงานก่อสร้างนะครับ จำนวนสี่คนได้ลักลอบเข้าไปขุด พระปรางใหญ่นะครับตรงใต้ฐานพระพุทธรูปแถบ ฝั่งทิศตะวันตกนะครับผู้ลักลอบได้งัด อิฐศิลาแดงนะครับ ที่ใต้ฐาน แปดก้อนนะครับก็พบ พระจำนวนมากมายมีทั้งพระพุทธรูปนะครับขนาดบูชา และก็พระเครื่องชนิดต่างๆนะครับ ภายหลังนั้น พบไหสีขาวใบหนึ่งนะครับ ซึ่งไหนี้เองบรรจุพระร่วงหลังรางปืนเอาไว้จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งนับได้ประมาณสองร้อย สองร้อยประมาณสองร้อยสี่สิบองค์นะครับ ส่วนใหญ่จะชำรุดเสียหายไปกว่าครึ่ง พระเครื่องที่ขุดพบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ ส่วนหนึ่ง เนื้อชินเงิน นะครับ พบน้อย สำหรับเนื้อดินไม่มีปรากฏนะครับ เล่ากันว่าช่วงนั้นผู้ลักลอบขุดพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ออกไปเล่ขาย ที่สนามพระในราคาองค์ละแค่ สี่สิบห้าสิบ บาทครับ ยุคนั้น สี่สิบห้าสิบ บาท ส่วนองค์ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ขายกันองค์ละร้อย องค์ละหนึ่งร้อยบาทครับ สมัยยุคนั้นพ.ศ. สองสี่เก้าเก้า เนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าองค์ละร้อยนี่ก็ถือว่าเป็นเงินเยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ทุกวันนี้บอกได้เลยครับว่า ราคาเป็นสิบล้านครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง นะครับ และก็เชื่อนะครับว่าพุทธคุณนั้นมีอำนาจมากเลยครับ มีอำนาจมาก ต้องยอมรับเรื่องนี้ ว่ามีอำนาจมากนะครับ มีพุทธคุณยอดเยี่ยม ในทางด้านนะครับ ทั้งมีอำนาจบารมี มีโภคทรัพย์นะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาด โดยเฉพาะนะครับ ก็ระบุอยู่แล้วว่า พระร่วงหลังรางปืนนะครับ แต่ผมเรียกสั้นๆว่าพระร่วงรางปืนนะครับ แต่เขาเรียกว่าพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ผมเรียกสั้นๆให้ นะครับ ที่สำคัญก็คือด้านคงกระพันชาตรีนะครับ คงกระพันชาตรี ก็คือป้องกันอาวุธต่างๆนะครับ คือหมายถึงว่าอาวุธจะเข้ามาหาตัวหาอะไรเนี่ย ก็เข้าไม่ถึงตัวครับ ถือว่าเป็นพุทธคุณยอดเยี่ยมของพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เครื่องรางของขลังที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็บอกได้ชัดเจนครับ เพราะว่ามันเป็นอารยธรรมของขอม เพราะว่าพระหน้าอย่างเงี้ย ต้องบอกได้เลยว่า ไม่ใช่พระหน้าไทยครับ ก็ลักษณะของขอมโบราณนะครับ ที่บันทึกไว้เนี่ย หน้าหนุ่มครับ หน้าหนุ่มหน้านี้ หน้าหนุ่ม แต่พระนี้ก็จะค่อยยากหน่อย เพราะว่ามันยาวนะครับ ยาวเท่ากับ เขาเรียกหลังรางปืนก็เท่ากับลูกปืนนะครับ ความเชื่อก็คือ เชื่อว่าแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันชาตรี พกไปก็ จะเกิดอำนาจวาสนาบารมีกับตัวนะครับ จึงเป็นที่ หานะครับของ เซียนพระต่างๆนะครับ แต่เบญจภาคีมันหายากมากครับ สมัย สองสี่เก้าเก้า คนก็ไม่ได้รู้แล้วครับ พวกที่ไปขุด ขุดกุขุดอะไรก็ขุดมาก็เอาไปขายไปอะไรก็ คือก็ไม่ได้คิดว่ามันแท้ไม่แท้หรือพระอะไร พวกนั้นอาจจะไม่รู้ แต่ขายองค์ละ สี่สิบห้าสิบ นี่ก็ถูกมากนะครับ ยุคนั้น องค์ละร้อย โอ้โห ยุคนั้นองค์ละร้อยเที่ยวเท่ากับเงินทุกวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า คือบอกได้เลยว่าเงินร้อยบาทเยอะมาก ในสมัยปี สองสี่เก้าเก้า ครับ ก็ตกประมาณ ทุกวันนี้ก็เป็นหมื่นแล้วครับ บอกได้เลย แต่ผมชอบทรงนี้ที่เพื่อนเอามาให้เพราะว่าอะไรครับ สวย สวยนะครับ อ่า สวยมาก นี่ฮะ หลังรางปืนนะครับ สองสี่เก้าเก้า มันก็คงจะมียุค ยุคนั้นในตำนานว่า แต่ยุคในของโบราณนะ เขามีลูกปืนแล้วหรือยัง ไม่มีหรอกครับ ยังไม่มีหรอก แต่คง คงจะเป็นทำนองว่าเขาพิมพ์ ใส่ไอ้นี่ลงไป แล้วทีเนี้ยยุคเป็นสมัยปัจจุบันก็มาเรียกล่วงรางปืนอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ ว่าพุทธคุณจะมีสูงมาก คนเราถ้าทำความดีนะครับ พระองค์ไหนที่มีอยู่ก็มีพุทธคุณมากแหละครับ ถ้าทำความดีนะครับ พุทธคุณก็จะเยอะ เยอะเพราะว่าเราเป็นคนดีไง พระท่านก็จะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆครับ เป็นความเชื่อ ตัวนี้เพื่อนผมให้มานะครับ แต่เพื่อนคนนั้นเขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขามอบให้ผมเนี่ย เขาบอกว่าผมเหมาะกับสิ่งพวกนี้ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ อาถรรพ์อาจารย์คมไปที่ไหนก็ช่าง ก็จะมีคนเอาพระเอาเครื่องรางเอาของขลังมาให้ เนื่องด้วยตัวผมนะ สมัยก่อนผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกครับ แต่พอมีคนเอามาให้เยอะๆ พวกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลเนี่ย ผมก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดูดผมเข้ามา ดูด ดูดให้คนเอามาให้นะครับ ใน คือมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าถ้ามีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลัง ที่มีอาคมมากนะครับ ก็จะช่วยหนึ่งป้องกันผมเน้นที่ป้องกันพยานอันตรายต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวผม ให้ผมแคล้วคลาดนะ ผมเชื่อตัวนี้นะครับ จากเรื่องร้ายมันก็จะกลายเป็นเรื่องดี จากเรื่องที่เลวร้ายคนจะปองร้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ย จากเรื่องร้ายๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องดี ถ้าเรามีเครื่องรางวัตถุมงคลที่มีมหาอำนาจมากอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราเป็นคนดีอย่างน้อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็น ท่านก็จะช่วยป้องกันพยานอันตรายต่างๆให้กับเราครับ ก็เชื่อครับว่าพระร่วงนะครับพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อนะครับแต่อันนี้อาจจะเป็นพระใหม่นะครับ พระแท้นั่นแหละครับเป็นพระใหม่พระพิมพ์ไม่ใช่กุ <laughs> ไม่ใช่กุที่สมัยสองสี่เก้าเก้าครับไม่ใช่กรุยุคนู้นนะครับ ถ้าของแท้ก็ต้องอายุราวๆเจ็ดร้อยปีนะครับเพราะว่ามันผลิตในเขมรยุค บายนดูนะครับ ก็ตำนานบายนก็มีอยู่แล้วในบันทึกไว้นะครับ ยุคนั้นพวกขอมนะครับพวกขอมหรือเขมรเนี่ย ก็จะมักจะเป็นการบูชายัญนะครับแล้วก็ มีคาถาอาคมที่แก่กล้าเขาจึงเรียกว่าคาถาขอมนะครับคาถาขอมพวกขอมนี่สามารถดำดินได้นะครับในตำนานดำดินได้ ดำดินมามาเจอมาเจอเข้ากับพระร่วง <laughs> ก็เรียบร้อยขอม <laughs> ในตำนานนะครับ ผมก็ว่าผมชอบครับเป็นพิมพ์ที่สวยเป็นพิมพ์ที่สวยแล้วก็ คือพระสวย แต่เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อ คือหนึ่งเนี่ย เป็นพระที่อยู่ ในคือเบญจภาคีทั้งห้านะครับ เบญจภาคีทั้งห้า ซึ่งได้รับความนิยมนะครับเป็นที่ได้รับความนิยมนะครับในวงการพระเครื่อง ทั้งทางด้านพุทธศิลป์นะครับ และก็ทางด้านพุทธคุณว่ายอดเยี่ยมนักนะครับ จัดเป็นเบญจภาคีนะครับ คือจริงๆแล้วนะ เรามีวัตถุมงคลหรือ พระดีๆเครื่องรางของขลัง เราก็เก็บสะสมไว้ครับ คือแท้ไม่แท้มันขึ้นขึ้นอยู่ที่ใจของเราเพราะว่าต้องบอกได้เลยครับเหมือน เหมือนของแท้เนี่ยมันมีอายุโบราณโบราณแล้วก็เสียหายไปเยอะมันก็อาจจะมีไม่กี่องค์นะครับอยู่ยาวนานมานับพันปี แต่ถามว่าเราจะไปตีราคาพระแต่ละองค์นั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลครับ แต่ผมได้มายังไงราคาเท่าไหร่ผมก็พอใจในพระเครื่องที่ผมได้มานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกองค์นั้นมีพุทธคุณเมื่อรับการปลุกเสกมาแล้วนะครับผมเชื่อเช่นนั้นนะครับแล้วก็มั่นใจว่าถ้ามีของดีติดตัวไว้หรือมีพระเครื่องที่สุดยอดติดตัวไว้ ก็จะทำให้ตัวเองนั้นแคล้วคลาดและปลอดภัยนะครับเสริมบารมี ส่วนใหญ่ผมจะห้อยติดตัวไปตอนเดินทางครับก็ผมเชื่อว่าป้องกันภัยได้นะครับ นี่นี่ พระร่วงนะครับพระร่วงหลังรางปืนหรือพอผมเรียกว่าพระร่วงรางปืนนะครับเรียกสั้นๆ ตัวนี้เป็นปางหน้าหนุ่มครับ ยืนประทานพรอยู่นะครับ หลังก็จะเป็นรางปืนเนี่ย ครับเป็นความเชื่อ เครื่องรางของขลังนะครับพระ พระวัตถุมงคลต่างๆผมเชื่อว่าทุกอย่างนั้นมี มีคุณค่านะครับมีคุณค่า แล้วก็ยิ่งได้สวดคาถาอาคมกำกับไปด้วยนะครับ ยิ่งทำให้เครื่องรางของขลังนั้นนะครับเกิดพุทธานุภาพอย่างแน่นอนครับผมนี่มันก็เป็นความเชื่อครับ ใครมีสะสมเครื่องรางของขลังก็แชร์มาให้ดูหน่อยแล้วกันครับ แต่ถ้าใครอยากจะชงจะเช่าอะไรต่างๆคือถ้าชอบก็มันมีลิงก์อยู่ข้างล่างครับลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ก็ส่งมาส่งมาหาผมได้ครับถ้าอยากเช่าไปเพราะว่าผมก็มีเยอะนะครับหลายอย่างแต่ก็มีอย่างละชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็เป็นความเชื่อครับส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่อาจารย์คมก็จะเน้นเล่าเรื่องพวกเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์เรื่องที่ไม่มีใครรู้ครับผมจะเอามาเล่าและถ่ายทอดให้ท่าน ได้รับชมรับฟังกันครับ ถ้าใครได้ดูคลิปไหนแล้วก็ชอบก็ Subscribe นะครับ ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุด ขอคอมเมนต์มาให้ด้วยครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไขในช่องว่าควรจะเปลี่ยนแปลงและเล่ายังไงให้ผู้ชมเข้ามาดูมากมายครับ อย่างน้อยๆก็มีรายได้เป็นค่าลงค่ารถได้เดินทางไปช่วยเหลือผู้อื่นทำบงทำบุญครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ คือเป็นทางความเชื่อของ อาถรรพ์อาจารย์คมว่า บุญในชาตินี้ที่ผมทำ ผมจะทำให้มากครับ เพราะว่าในทางหนึ่งผมก็ไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เป็นความเชื่อของผมนะครับใครเชื่ออย่างผมก็หมั่นทำบุญครับ ขอขอบคุณนะครับท่านที่กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญคอมเมนต์มาให้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับท่านทั้งหลาย ที่ท่านทำดี จงทำดีจงทำดีสาธุสวัสดีครับ